เอาละสวัสดีนะทุกคนนะที่ติดตามผมมาอย่างยาวนาน ช่วงเนี้ยผมไม่ได้อัพคลิปนานมากนะฮะ คลิปนานมากๆมากๆ ก็ วันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่ของช่องเราที่เราจะมาเล่าเกี่ยวกับนายพลต่างๆนะ แต่ไม่ใช่แค่สงครามนโปเลียนนะ ก็จะมีสงครามแบบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสงครามนู่นนี่นั่นมาอีกเยอะเลยนะ วันเนี้ย ก็เราจะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับนายพลคนหนึ่ง ของโปแลนด์เนี่ย คนนี้เนี่ยเขาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะอ่านว่า Dąbrowski นะ อย่างไรก็ตามก็ไปดูกันเลยรีบรีบรีบเออรีบรีบ นะเออเออก่อนก่อนไป ขอบอกก่อนว่า คืออาจจะมีแบบออกเสียงผิดไปบ้างก็มาช่วยคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้แบบ เออนั่นแหละเออนั่นแหละรีบรีบรีบ อ่า อ่าสำหรับประวัติของนายพล Dąbrowski เขามีนามเต็มว่า Jan henryk dąbrowski เกิดในโปแลนด์ใกล้เมืองกราโกนะฮะ เขาเนี่ยได้สู้กับกองกำลังแซกซอน ในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับใช้กองกำลังโปแลนด์ในปี หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ด้วย ซึ่งเขาหลังจากนั้นน่ะเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของกบฏโคยซุสโก เป็นกบฏที่ต่อต้าน ปรัสเซียกับรัสเซียที่จะแบบจะบุกเข้ามานะฮะ ซึ่งกบฏเนี้ย fail นะ fail ที่จะแบบ uprising ต่อต้านอย่างเงี้ย เขาเนี่ยเลยต้องลี้ภัยไปยังฝรั่งเศสในปี หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะ แล้วก็ได้แบบ form Polish Legion หรือว่าแบบสร้างกองกำลังโปแลนด์ขึ้นมานะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ไปสู้ในตอนเหนือของอิตาลี ในเนเปิล และเขาเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า และเขาเนี่ยได้ขึ้นเป็นพลตรีในปี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เขาเนี่ยได้ รับใช้อิตาลี แล้วก็ได้กลับมาใน แล้วก็กลับมาที่โปแลนด์ในปี หนึ่งแปดศูนย์หก เขาเนี่ยได้สร้างกองกำลังในพอสนาน ซึ่งก็ได้สู้ที่ดานซิกและ ไฟรแลนด์ นั่นเอง ส่วนในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ดอมโบสกี้เนี่ยนำ กองกำลังจากโปแลนด์ในการคุมของ เจ้าชายโจเซฟโปเนทอฟสกี้ในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง เขาเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังที่แบบของนโปเลียนที่จะไปบุกรัสเซียด้วย และ และเขาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ ในยุทธการเบเรซินาและก็ได้สู้ใน ยุทธการมอร์เคิร์นแล้วก็ ตัดมาที่ยุทธการไลป์ซิกในปีหนึ่งแปดหนึ่งสาม เจ้าชายโปเนทอฟสกี้เนี่ยตายในศึก ซึ่งทำให้เขาเนี่ยต้องมาเป็นแบบว่านายพลของกองทัพน้อยที่แปด หลังจากนโปเลียนเนี่ย ถูกเนรเทศไปเกาะเอลบา ในปีหนึ่งแปดหนึ่งสี่คือเป็นการเนรเทศครั้งแรกนะเขาก็ได้กลับมาที่ poland นะ แล้วก็ได้ แล้วก็ได้เป็นใช้คำว่า เอ่อ สมาชิกวุฒิสภาแบบสวอ่ะแล้วเขาเนี่ยก็ได้เกษียณตัวเอง ทุกแบบเกษียณทุกอย่างในปีหนึ่งแปดหนึ่งหกแล้วเขาก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ ก็คลิปนี้จบเร็วมากนะเพราะว่าประวัติของเขามีแค่นี้ ส่วนถ้าใครอยากไปอ่านเนี่ย มันก็จะอยู่ในเว็บที่ชื่อว่า napoleon dot org นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็จะหาวิธีเอานะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครแบบชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยกดไลค์ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าจะจะมาคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย นะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย